อยู่ในควันเนี่ยแหละ เมาควันเนี่ย เดี๋ยว
อยู่ในคันนี่แหละ
I know.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ็มอยู่ไหนวะฮัลโหล
Take flight.
เฮ้ยบัง
There they are.
กล้าขึ้นเลยสัตว์
ตายแล้ว
Satchel out.
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องโกรธไอ้สัตว์เนมเจ็ดเก้าเนี่ย
อย่าอย่าโกรธนะ
ไอ้คุย
อย่าโกรธอย่าโกรธไอ้เหี้ยนี่อย่าโกรธอย่าอย่าเลยอย่าอย่าเลยอย่าเลย
ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดไปเนี่ย
ไอ้กูโดนแบนแล้วไอ้นบไม่ต้องกดนะ
เราจะกดนะ
ไอ้เจ็ดไปเนี่ย
ไม่รู้มันรู้เออ
มาหลังนะ
K B high.
เฮ้ย
K B.
กูป่ะน่ะ
ลงมาหลังนะ
One enemy remaining.
เข้าหัวไปดิ
อะไรอยู่ดีมาพูด
Done.
อะไรกูรู้เนี่ย
แฮกเหรอเข้าหัวเฉย
Strike at their weak point.